ไม่รู้จะรีวิวยังไงดีนะครับ นี่มันเป็นเหมือน <laughs> ชายหาดนะครับ เป็นเหมือนชายหาด แต่มันอยู่ที่จังหวัดลพบุรีครับท่านผู้ชมครับ โอ้ยร้อนเว้ย แดดก็ส่องตานี่ ที่ผมนั่งอยู่อะเป็นเหมือนเปที่เขาอยู่ชายหาด แต่นี่มันอยู่ลพบุรีครับ ผมให้ดู ที่ผมอยู่ชายหาดครับเนี่ยผมอยู่ทะเล เห็นไหมฮะ ดูดิครับ ผมอยู่ทะเล รู้ไหมเนี่ยว่ามันชื่ออะไร
ไม่รู้ค่ะ
เอ้า ร้านอะไรเนี่ยที่มาเนี่ยมาไม่รู้เลยเหรอ
เพิ่งตื่นนอนเพิ่งตื่นนอน
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับผมจะพาไปดู มันเป็น น้ำอะไรเนี่ย สีฟ้าเลย ดูดิ เอ้ย นี่ คือน้ำนี่เป็นแบบสีฟ้าแบบ ไม่รู้ว่าเขาทำยังไง เทสีลงไปมั้ง ไม่แน่ใจเหมือนกัน น้ำมันโคตรฟ้าเลยเนาะ
ไม่ว่าเขามาใส่อะไรแน่นอนเลย
มันใช่ดิ
ไม่ใส่ไม่ได้ใส่ที่ไหน
เนี่ย มันจะฟ้าเกิน กำลังสร้างเนี่ย เดี๋ยวถ้าเสร็จนะวิวจะสวยเลยเนี่ยนะ
ไปต่างจังหวัดได้ที่
น้ำมันฟ้าจังวะ มันอ่านว่าตองอู นี่ตอนนี้เขาทำเป็นแบบชายหาดด้วยนะ มีทรายมีอะไรด้วย
มีต้นไม้ด้วย
เข้าท่าแฮะ เฮ้ยนี่ อย่างก็ชายหาด ดูนะครับ เฮ้ย มันฟ้าจริงๆนะคุณ นี่เหรอ
เฮ้ยน้ำใส
นะ ดูดิ เป็นไปได้ไงวะ ดูดิน้ำมัน เป็นสีฟ้าเลย
ๆเป็นทะเล
ดูครับ ดูเขาจำลอง โอ้นี่ ดูครับ ข้างหลังผมนี่ มีบาร์ครับ มี เหมือนแบบ มาดีฟเลยมั้ง ประมาณแบบนั้นเลยนะครับ ยอดเลยอ่ะ โอ้โห เอ๊ะ เอาถ่ายเยอะแหละนี่ <laughs> แม่งงครับ เป็นทะเลของ จังหวัดลพบุรีนะครับ สุดยอดเลยเนี่ย โอ้ นี่ไง <laughs> โอ้เข้าท่าแฮะ นี่ครับอยู่ติด ทางเส้น สระบุรีนะครับหล่มสัก มีที่พักด้วยเหรอเนี่ย โอ้ ยอดเลยอ่ะ ชื่อว่าตองอูครับ ผมว่าน่าจะทำต่อข้างหลังเนี่ยนะ เนี่ยครับนี่คือทางที่เดิน ไป สั่งอาหารที่ร้านนะครับ นี่ครับเดินมาถึงบริเวณที่สั่ง เครื่องดื่มและอาหารนะครับร้านตองอูเฮ้ย คาเฟ่นี้มันสุดยอดเลย อ๋อต้องขึ้นจาก ด้านบนนะครับ เอาละ แม่อยู่ไหนไม่รู้ ทิ้งไว้ก่อน อ๋อมีร้านอาหาร นี่คือด้านบนนะครับ เห็นไหมครับติดถนน หลักเลยเส้นหลักเลยครับเส้นสระบุรีหล่มสัก ให้ดูบรรยากาศ นี่ โอ้สวยมาก ไปเดินดู โอเค นี่โอเคเฮ้ยข้างหลังครับเนี่ยน้ำมัน เป็นสีฟ้าครับ ให้ดูอะวิวกว้างๆ ติดกับต้นไม้เลย